พอเกิดสงครามที่
อืม
รัสเซียแล้วก็ยูเครนใช่ไหมครับตอนนี้ราคายางก็ขยับตัวสูงขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันน้ำมันเนี่ยแพง
อื ม
ยางและยางเทียมนี่ก็แพงนะตอนนี้ยางธรรมชาติเนี่ยราคาก็ดีขึ้นนะครับแต่วันนี้ไนจีเรียเหมือนกันมาบ้านเราเนี่ยเขาก็สนใจในสินค้าในบ้านเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
อนาคตก็อาจจะทำให้ราคาสินค้าดีขึ้นนะครับจะมีตลาดมากขึ้นนั่นเองครับ
มันค่ะ
ไปแลกกันต่อนะครับชาวสวนยางนี่ต่อเนื่องเลยน้องยอม
อืม ต่อเนื่องกันเลยค่ะ
ก็บอกตอนนี้ราคาน้ำยางสดเนี่ยไปแตะที่เจ็ดสิบบาทแล้วต่อโลนะครับเป็นครั้งที่ส่งในรอบสองปีดันพอตลาดกลางเนี่ยก็เชียร์ปัจจัยเนี่ยราคาน้ำมันโลกนะครับอ่าแล้วก็ต้องการมีความต้องการในโรงงานถุงมือยางนี่แหละครับอ่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ส่งให้ราคาสูงนานกว่ารอบอื่นๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม
นี่แหละนะครับราคาที่ขึ้นมานายยานกิจอรุดินกับผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราสุราษฎร์ธานีเปิดเผยผ่านรายการแหล่งข่าวชาวใต้เมื่อเรตแต่ว่านะครับว่าปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำยางที่สูงกว่าราคายางเพ่นเมื่อทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยราคาณโรงงานตอนนี้เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบตังค์
อืม
ส่วนราคาซื้อขายที่ผ่านตลาดกลางนะครับอยู่ที่หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบแปดตังค์
ค่ะ
ซึ่งเป็นครั้งที่สองในรอบสองปีที่ราคาแตะหลักเจ็ดสิบบาทต่อโลครับปัจจัยมาจากไรกับน้องยิงออม
ปัจจัยมาจากความต้องการใช้น้ำยางซอสค่ะเพื่อที่ว่าเอาไปผลิตสินค้าประเภทถุงมือย่างแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ในโควิด สิบเก้า พันนี้และรวมไปถึงปริมาณยางที่ข้าวสู้ล่าตอนนี้น้อยเพียงเบาเกลี้ยงเนื่องจากว่าฝนตกมังค่ะทำให้เกษตรกรชาวสวนยางนี่กรีดยางกันไม่ได้รวมไปถึงปัจจัยจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนกันค่ะก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันแล้วก็ยางสังเคราะห์มีการปรับตัวสูงขึ้นตลาดจึงต้องการยางพารามาเป็นสินค้าทดแทนค่ะซึ่งนายยานกิจก็บอกว่าราคายางเนี่ยมีแนวโน้มอีสูงต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งตามกลไกของตลาดกันค่ะฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านแรกค่ะ
อืม ครับ อืม
ปัจจัยของการขึ้นของน้ำยางสดเนี่ยก็คือเกิดจากการการที่มีความต้องการของโรงงานน้ำยางข้นสูง เพราะว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยครับการใช้ถุงมือยางการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยก็ทำให้ความต้องการนะครับ ของการใช้น้ำยางสดที่จะมาทำผลิตเป็นน้ำยางข้นแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ ถุงมือยางนะครับสูงขึ้นราคาน้ำมันแน่นอนที่สุดนะครับราคาน้ำมันสูงขึ้นพอสูงขึ้นนะครับ ยางสังเคราะห์ที่จากจากน้ำมันเนี่ยครับตัวที่มาทำ คู่แข่งของยางแผ่นยางแผ่นน้ำยางของเราเนี่ยครับก็คือก็ราคาสูงขึ้นขยับขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดคนก็หันมาใช้ ยางธรรมชาติเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะดันราคาน้ำยางธรรมชาติขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะสำคัญที่สุดก็คือความต้องการใช้นะครับเพราะฉะนั้นโรงงานเนี่ยยังต้องการใช้น้ำยางนะครับโดยเฉพาะโรงงานน้ำยางข้นยังมีความต้องการใช้สูงอยู่เพราะฉะนั้นจะเป็นส่งผลปัจจัยบวกก็คิดว่าจะนานนะครับรอบนี้นะครับเพราะว่ามีปัจจัยของราคาน้ำมันด้วยครับ
อ่ะก็ถือเป็นข้าวดีของคนใต้ก็ว่าได้ครับน้องออมเพราะคนใต้นี่ปลูกยางกันมากนะ
ค่ะ มันค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงของยางพลัดใบกันด้วยแต่ปีนี้ฝุ่นดีนะครับเพราะยางพลัดใบเนี่ยก็เปิดกรีดได้เร็วขึ้น
อืม ค่ะ อืม
เนื่องจากต้นยางอุดมสมบูรณ์จากน้ำฝนนะครับ